สถานีชุมทางบางซื่อสถานีชุมทางบางซื่อขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่สอง
ในฐานะที่เราเนี่ยเป็นคนเหนือคนหนึ่งนะครับ ที่อยากเที่ยวทะเลใต้มากๆเลย และตอนเด็กๆเนี่ย เราเคยฝันไว้ว่าเราอยากจะมาเที่ยวทะเลใต้ให้ได้สักครั้งในชีวิต และความฝันนั้นเนี่ยต้องใช้เวลาเดินทางทั้งหมด ยี่สิบห้า ปี กว่าที่จะได้เที่ยวทะเลใต้ครั้งแรกกับครอบครัว และนี่ก็คือครั้งที่สองของผมที่ได้เดินทางไปใต้อีกครั้ง และเป็นครั้งแรกกับคนพิเศษของผม หวังว่าประตูสู่ภาคใต้แห่งนี้จะต้อนรับเราเป็นอย่างดีนะครับ ที่นี่คือหาดทุ่งยาง ชุมพรครับ
แสดงสวัสดีค่ะทุกคนขณะนี้นะคะ เราอยู่กันที่
ชุมทางบางซื่อครับเรากำลังจะเดินทางไปที่ชุมพรไปหาดทุ่งยางนะครับ
ใช่แล้วค่ะ อืม ค่ะไปหาดทุ่งยาง และการไปครั้งนี้ก็เดินทางด้วยรถไฟนะคะ แล้วก็เป็นทริปแรกที่เราไปใต้เลยเป็นทริปแรกของเราเพราะเราไม่เคยไปใต้เลยนะคะตอนนี้ก็เรากำลังรอรถอยู่นะคะเงินมา
ใช่เป็นทริปแรกเลย รถมาสี่ทุ่มเนาะ แต่เราจะไปลงที่บางสะพานนะ เพราะว่าเราคำนวณแล้วจากบางสะพานไปหาดทุ่งยางเนี่ย
อืม อืม
มันใกล้กว่าเราไปลงชุมพร
ใช่แล้วนะคะ
เนาะแล้วก็เป็นทริปประหยัดอีกแล้ว
แล้วก็ประหยัดเงินประหยัดเวลาด้วย
นะครับ ใช่ ก็ใครนะครับที่อยากได้ทริปแบบประหยัดประหยัดเนี่ยต้องดูพวกเราเลย
อืม
จริงๆ
ใช่แล้ว
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บางสะพานนะครับ
ทริปนี้นะครับก็เป็นทริปแบบสั้นๆ ที่เราคิดแค่ว่าเราอยากจะไปนอนกางเต็นท์ที่ริมทะเล และหาดทุ่งยางก็ตอบโจทย์สำหรับการพักผ่อนในครั้งนี้ ได้เวลานั่งรถไฟไปเที่ยวกันเลยครับทุกคน
<laughs> มึงทาแป้งอะไรอย่างนั้น มึงทาแป้งอะไรอย่างนั้นนะ
เอาเรามาคงมองอ่ะ เราไม่ใช่คนไทย เราก็ต้องทาแป้งอย่างนั้นแหละ
หาดีๆสิ
ตอนนี้เราถึงบางสะพานใหญ่แล้วครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยเราเรานัดพี่คนหนึ่งไว้เนาะ เราไม่ได้นัดหรอก เราโทรไปขอยืมรถมอเตอร์ไซค์เขา
ขอยืมเขาไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ย
นะครับ ด้วยความหน้าด้านหน้าชัง ตอนตอนนี้เราต้องเดินไปหาเขานะครับประมาณโลนึง โลนึง
โลนึงเลยเหรอ
เดินอีกแล้ว นะ แล้วก็เราจะก็จะไปหาดทุ่งยางกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวหาอะไรกินกันก่อน นะตอนนี้ก็ได้เวลาออกจาก สถานีบางสะพานใหญ่แล้ว
หลังจากที่เราเนี่ยลงจากสถานีบางสะพานใหญ่แล้วนะครับ เราก็รีบตรงไปหาร้านเช่ามอเตอร์ไซค์เลย ซึ่งก็เหมือนโชคจะไม่เข้าข้างเราเลยละครับ เมื่อร้านที่เราหาข้อมูลเอาไว้ ตอนเนี้ยเขาไม่ได้ให้เช่ารถมอเตอร์ไซค์แล้ว
โอ้ย เธอยังจะมีหน้ามาถ่ายอีกนะ ตอนนี้เราไม่มีรถจะไปกันนะเธอ
เอานี่แหละที่จำจำเป็นต้องถ่าย ความลำบากลำบน
ตรงนี้เหรอ ร้านนี้เหรอวะ
เดี๋ยวลองถามหน่อย
ร้านนี้เหรอ
ถามป้า
ขอโทษนะคะที่ร้านให้เช่ามอเตอร์ไซค์หรือเปล่าคะ
อ๋อไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
มีแล้วลงไปตรงนี้ที่ ไอ้สวรรค์เนี่ยนะ
เขาบอกให้มาร้านนี้
ของลุงไม่มีแล้วหมดแล้ว ลุงทิ้งหมดแล้ว เพราะช่วงหลังๆเนี่ยตั้งแต่โควิดเนี่ย หมดเลย ขายกันขายหมด เอาไว้ก็ไม่มีไม่มีคนเช่า
อ๋อค่ะ
แถวชายของชายหาดก็ลุงไป สำรวจตรวจดูหมดแล้วมันไม่มีเหมือนกัน
ไม่มีรถไปอะตอนเนี้ยเราจะไปกันยังไงอะ
เดี๋ยวหาก่อน ต้องได้แหละ ไม่สักทีก็สักที
ตอนนี้คือเกิด อุบัติเหตุอุบิเหตุนิดนึง ไม่มีรถ
หลังจากที่เราเนี่ยเคว้งคว้างอยู่นานนะครับ เราก็ได้พบกับพี่วินคนหนึ่ง ซึ่งพี่แกเนี่ยก็เป็นคนพื้นที่เนาะ ก็รู้จักพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างดี แล้วพี่แกเนี่ยก็ได้พยายามหาร้านเช่ามอเตอร์ไซค์รอบๆแถวๆนี้นะครับ จนไปเจอร้านพี่อ้อ ซึ่งเป็นร้านลับๆร้านหนึ่งที่ตอนนี้ยังเปิดให้เช่ามอเตอร์ไซค์อยู่ ซึ่งก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเราเลยแหละครับ
รอดตายแล้ว รอดตายไปอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับทริปชุมพร ได้รถแล้วครับเดี๋ยวกลับไปหาแฟนที่เรารักกัน
ไปแล้ว
แล้ว
แล้วเราก็กำลังจะเดินทางไปที่ที่พักของเราในคืนนี้นะคะ คือ แฮปปี้บาร์ที่ประทิว
โอเค
เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยเนาะ เพราะว่าเราแบบ เหมือนจะเลยเลิกออกออกจากที่เนี่ยมานานแล้วอะนึกออกปะ
โอเค
เพราะว่ารอรถโอเคค่ะเจอกันที่
เออน่ะได้มอไซค์ก็ดีแล้ว
ประทิวค่ะ
หลังจากที่เราเนี่ยออกจากบางสะพานนะครับ ฝนฟ้าเนี่ยก็เหมือนจะแกล้งเราอีกแล้วครับทุกคน
จอดกิน
ไม่มีสักเม็ด
ขอพักผ่อนแป๊บนึงนะพี่
ห้องใหญ่ๆห้อง
เออเออลงมือ
เออห้องกลางห้อง
ไอ้เหี้ยกว่าจะถึง
มาอย่างนู้นมาตลาดบางพันน้อยไม่มี
ไม่มีครับทำไมเข้านี่ฝนตกก็ไม่รู้
เออ
ใช่
ช่วงนี้ก็ทำถนนอยู่ว่าให้มันตกล้างญี่ปุ่นก็หน่อยไม่มีเลย
อ๋อ ไม่มีเลยใช่ไหม มาตกช่วงมาเที่ยว
เออนี่เอามาตกตรงนี้ ไปถึงไปถึงว่าโอ้มาแล้วโอ้มาแล้ว
ไม่รอด หลังจากเช่ามอไซค์ได้ ฝนก็ตก
โอ้โหจริงเลย
อุปสรรคเยอะเหลือเกินนะทริปเนี้ย
กว่าจะถึง แล้วไปไม่ได้ด้วยไม่มีเสื้อกันฝน จะถึงกี่โมงก็ไม่รู้
อันนี้เก้าโมงอยู่
แล้วไปถึงแล้วจะได้ไปไหนไหม
<laughs>
เปิดไว้
ไม่น่าตก มันแกล้ง มันแกล้งเรา
ไปแล้วครับลุงขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ ครับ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 ขับรถดีๆเนาะฝนตกตกด้วย
ครับผม
หลังจากที่เราเนี่ยติดฝนที่นี่มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ เราก็เลยตัดสินใจซื้อเสื้อกันฝนนะครับ แล้วก็ขี่ลุยออกมาเลย เพื่อที่จะเซฟเวลาในการเที่ยวของเราในทริปนี้ให้มันมากขึ้นด้วยนั่นเอง
แต่
มันเป็นเคสซื้อเสื้อซื้อกันฝน ซื้อเสื้อกันฝนแล้วก็แดดออกอย่างเงี้ยมันเป็นเคสเหรอ
เลยมาโลนึงได้มั้ย
ไม่ถึงโลหรอกขอร้องเถอะ
ไอ้เหี้ยหยุดจนได้
มันเป็นเคสเหรอ
ไม่ใช่
<laughs> เป็นไงมันเป็นเคสแป๊บเดียวหยุดเลย
เหรอ
หนูว่ามันเป็นเคสอะ
ถอดดีกว่า
มันเป็นเคสมันเป็นเคสที่ต้องซื้อแล้วฝนมันก็หยุดอย่างเงี้ย
<laughs>
โอ้ปลาตัวมาเริ่มเลย
โอ้
ครับ
ไรซีครับเนี่ยซื้อไปให้ยายนี่ข้างในนะครับพี่อยู่ตลาด
ครับ อ๋อ อ๋ออยู่ตลาด
เดี๋ยวพอเจอฝนก็หยุดงั้นเลยก็เข้าโค้งก็เอา
ถ้าเรารออีกสักนิดนึงมันก็หยุดแล้วนะ
เออไม่ต้องไม่ไม่ต้องซื้อเลย
ก็หยุดแล้วเนี่ยฮะ เอออะไรฮะซื้อติดไว้ยับยัดไว้บางที
อ่าโอเคโอเคครับ
ไม่แน่เพราะฝนช่วงนี้มันฝนจาก
จากทางนู้นมานี่
ใช่ครับจะขึ้นมานี่
โอเค ครับครับโอเคครับขับรถดีๆครับ
อืม
ครับนี่อยู่ตรงนี้ใกล้ถึงแล้วน้อง
ครับผม ครับ
ก็นั่นแหละครับประเทศไทย หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้ฝนตกอย่างหนักเลย ตอนนี้ท้องฟ้าก็เริ่มจะเปิดอีกครั้งหนึ่ง เราสองคนเนี่ยก็เริ่มเดินทางกันต่อ เพื่อไปที่แฮปปี้บาร์ที่พักของเราในคืนนี้นั่นเอง
สวัสดีจ้า อยู่ไหนแล้วจ๊ะ
อยู่แฮปปี้บาร์แล้วค่ะแฮปปี้บาร์ที่ปะทิวที่ชุมพรค่ะ
สวยไหม
สวยเธอมันแบบว่า
ติดหาดเลยนะ
มันเป็นหาดที่แบบอยู่ไกลมากโล่ง คนก็ไม่ค่อยมีด้วยส่วนใหญ่เขาจะจะเป็นลูกค้า walk in เข้ามา แล้วแบบพี่เขาใจดีมากเขาบอกว่าอยากนอนตรงไหนก็นอนเลย
อืม
อยากนอนตรงไหนก็นอนเลย เออกินกาแฟ ที่นี่ก็มีระหว่างที่เรารอไปไปพายเรือคายักนะคะ เราก็จะมาชิมกาแฟของที่นี่ ที่นี่ก็จะมี ทั้งอาหารทั้งกาแฟมุมให้ถ่ายรูปให้นั่งเล่นชิลๆนะคะ แล้วกาแฟของเขาก็จะเป็นแบบชงแบบมอคค่าพอตอะนะคะ เราไปชิมกันว่ามันจะรสชาติเป็นยังไงบ้างตามมาค่ะ Slow life slow bar Happy Bar
present กาแฟให้เขาหน่อย
กาแฟมันจะมีความ เขาเรียกว่า กลมกล่อม เพราะว่ามันเป็นกาแฟจากใต้ผสมจากเหนือ กาแฟใต้เนี่ยมันจะแบบรสเข้มใช่ไหมคะ แต่ว่ากาแฟเหนือเนี่ยมันจะได้กลิ่นหอมอะไรอย่างเงี้ย แล้วร้านทางร้านก็คือเอามาผสมกัน มันก็กลายเป็นรสกลมกล่อมอร่อยมาก ระหว่างที่เรารอแบบ แต่เราจะพาไปพายเรือคายักกัน แต่เรารอกินกาแฟหมดก่อนค่ะ
หลังจากที่เราเนี่ยได้กินกาแฟกาแฟกันเสร็จแล้วนะครับ อีกหนึ่งกิจกรรมเลยเนี่ยที่ใครมาที่หาดทุ่งยางแล้วพลาดไม่ได้เลย นั่นก็คือการพายเรือคายักนั่นเอง และด้วยบรรยากาศด้วยสภาพแวดล้อม และด้วยความสวยงามต่างๆนานาของที่เนี่ย มันทำให้เราลืมไปเลยครับ ว่าเรากำลังเล่นน้ำกันตอนเที่ยง
อ่ะเร็ว หมูตกน้ำ
แท้
แทน
โอ้โห
โอ้ขึ้นแรงมาก
ขึ้น ขึ้นเลย สนุกมากทุกคน
แล้วก็เมาเรือ
แล้วก็เมาด้วย โอ้โห แต่ก็ มันก็เป็นความรู้สึกดีครับ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้มาทะเล
นานมาก
นานมากนะครับ สองถึงสามปีได้มั้งเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าการมาทะเลครั้งเนี้ยโอ้โห มัน มันได้พักผ่อนจริงๆอ่ะ
ไม่ปูไต่ก้นหรือเปล่าวะ
อ๋อ เอ้ยไหนดูดิ
ไม่ มึงอะไรไต่ก้นกูไม่รู้
<laughs> ฟินมากทุกคน เพราะว่าบรรยากาศทะเลเนี่ย
ที่นี่
แค่เห็นทะเลมันก็สบายตาสบายใจแล้วอ่ะ
ใช่ มองทะเลมองท้องฟ้ามองภูเขา ครบเลยนะคะที่นี่แล้วก็เราจะบอกว่าน้ำมันใสมาก
ใสจริง แล้วก็ ทรายก็ละเอียดมากไม่เชื่อดู
แกะเอาหน้ามึง มึงแกล้งกูแล้ว
อ่าเดี๋ยวเราขอตัวไป พักผ่อนก่อนละกันเนาะ
พักคอ
พักผ่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นนะเราจะพาไปจุดชมวิว
ของที่นี่กัน
ของที่นี่กันครับ
บนหัวเรานี่เอง
สวยมากเลยตอนนี้เราขอไปดื่มด่ำบรรยากาศนอนพักผ่อนริมทะเลแบบชิลๆนะครับแล้วเจอกันใหม่ตอนเย็น บ๊ายบา
โอ้ย
ย หน้ามืด
หิวจนหน้ามืดไปหมดแล้ว
หลังจากที่เราไปพายเรือไคยักมา
คายัก
เราก็ดูดูเยิ้มเยิ้มดูดูอ่า เยิ้มเยิ้มเลยเห็นว่า อ่าเราก็ มากินข้าวกินปลากันก่อนนะแล้วก็จะนอนหลับแล้ว ไม่ไหวแล้วดูตาดิ นะขอกินข้าวก่อนนะครับมากินด้วยกันนะ อืม อืม
กูเชื่อแล้วว่ามึงหิวจริง
โอ้โหยุ่งยาก
<laughs> ลมทะเลไงโอ้หน้าแบบมันมาก
ดำมากดำจริง
คือแบบดำแล้วก็ฝ้าขึ้นแต่ก็แลกมากับความสุขนะ แบบบางนานทีเรามามาเจอแบบแดดแบบเนี้ย มันนานๆทีเดี๋ยวมันก็หายผิวอะเดี๋ยวมันก็กลับมาเหมือนเดิมแต่แบบขอเล่นสนุกก่อนตอนนี้คือไม่ห่วงสวยแล้วค่ะหน้าเป็นฝ้าก็ไม่ห่วงแล้วดำก็ไม่ห่วงแล้ว เพราะว่ามันแบบ นานๆทีอ่ะแบบที่สีผิวของเราบางทีแบบสักแป๊บนึงก็กลับมาเหมือนเดิมแต่ว่าความสุขอ่ะมันนานๆทีได้เก็บ
โห
เดี๋ยวเราจะขึ้นไป
คมมาก
ขึ้นไปข้างบนใช่ไหมไปบนเขา
ใช่ใช่
ซึ่งตอนนี้พี่เขากำลังเคลียร์ทางอยู่นะคะตอนแรกเราจะขึ้นไปตั้งนานแล้วแล้วพี่เขาบอกว่าเขากำลังเคลียร์ทางเดี๋ยวกิ่งไม้เดี๋ยวหินร่วงใส่เราก็เลยไปถ่ายรูปรอนะคะตอนนี้ก็คือได้เวลาที่จะขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนค่ะ
หลังจากที่เราเนี่ยได้เดินเล่นที่ริมชายหาดกันสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ได้เวลาที่เราเนี่ยจะขึ้นไปที่จุดชมวิวของหาดทุ่งยาง แต่ทันใดนั้นเองข้าศึกมันก็เริ่มจะบุกผมอีกแล้วครับ
เธอ
เดี๋ยวไปก่อน
ลงก่อนแป๊บนึง ปวดขี้ปวดขี้ปวดขี้
ไปเอ้ย โอ๊ย ไปคนเดียวไม่ได้เหรอ
เมื่อเราทำภารกิจส่วนตัวของเราเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลาปีนขึ้นเขานะครับ ไปชมความสวยงามของจุดชมวิวหาดทุ่งยางกัน ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าทางขึ้นเนี่ยค่อนข้างชันพอสมควร ใครที่จะขึ้นเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวและเตรียมร่างกายมาเป็นอย่างดีเลยแหละครับ ซึ่งเรา ไม่ได้เตรียม
เป็นไงครึ่งทางแล้ว
ชันชันมากแม่ แต่คิดว่าข้างบนคงสวยมากอะ ไปต่อค่ะ
ไปต่อค่ะ
เดี๋ยวจะมืดซะก่อน
โอ้โหดู มันไม่ใช่แบบไอ้นี่นะ
มันเป็นหินนะ คือเราต้อง
มันตั้งฉากเลยนะ
มันต้องปีนหินขึ้นไปนะ
โอ้โห เกิดมาคิดจะทำอะไรแบบนี้วะเนี่ย
โอ้ยไม่ถึงหรอก
อ้าย
อุ้ยเหงื่อออกว่า
ไม่ออกไม่ออก ถึงแล้ว
ถึง โอ้
ระวังนะ ระวัง
โคตรเหนื่อยเลย
สวยมาก
ถึงแล้ว เหนื่อย <laughs> เราขออยู่ที่นี่สักพัก
ขออยู่ที่นี่สักพักใช่ไหม
สักพักใหญ่
พระอาทิตย์ตกกำลังสวยเลยนะ
อืม
แต่ไอ้เมฆก้อนนั้นบังหมดแล้ว
เออเหมือนแบบ
เหมือนเมฆฝนนะ
เออเหมือนเมฆฝน
วันนี้เราจะเจอฝนอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็ว่าอย่างนั้นแหละแต่แบบว่าถึงเราจะเจอฝนก็ไม่เป็นไรหรอกเราขึ้นมาได้เจออะไรแบบนี้ก็ถือว่าสุดยอดละ แต่สวยมากเลยอะน้ำสีครามแบบ คนไม่เคยได้เห็นทะเลอะไรแบบเนี้ยก็คือมาครั้งแรกก็คืออยากมาเห็นอะไรแบบนี้แหละ
คนเหนือเนาะ
อืม
ไม่ได้คุ้นเคย
คนเหนือ
บรรยากาศแบบทะเลแบบ
เหนือสารคามปะ <laughs> ไม่ใช่คนเหนือคนเหนือจริงๆแต่ว่าเขาชอบตรงเนี้ยเขาชอบตรงปาล์มตรงเนี้ย สวนปาล์ม
ปาล์มเยอะมากสวนปาล์มเยอะมากเขาเก็บกันยังไง
เยอะมาก เออว่ะมีความสงสัย ที่นี่แบบเงียบมากนะคะตอนเย็นๆก็จะมี เขาจะพาครอบครัวมาเล่นน้ำพาเด็กๆมาเล่นน้ำได้แล้วก็มากินนั่งชิล hang out แบบ ชิลๆริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยเขามากันเยอะ เราอยู่ที่เนี่ยตั้งแต่เช้าใช่ไหมตอนเช้าไม่ค่อยมีคนหรอกตอนเย็นนี่คนมาเพียบเลยนั่งกินข้าวอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเราก็ลงไปกินบ้างหิวตอนเนี้ยแต่ก็คือแบบ <sighs> กว่าจะลงไปอีกนะ <laughs> แต่ว่าหิวน้ำแล้วอ่ะเออไปลงเถอะ
จะกลับแล้ว
ใจเริ่มเหม็นมากเลย
เป็นไรอ่ะ
เริ่มดี
<laughs> ไอ้เหี้ยกดตีน
เขิน มึงเขินกูเหรอ
ไปแล้วลงแล้วลงแล้ว
มึงเขินกูเหรอ เขินแล้ว
ไม่เขิน
กูขึ้นได้แล้วกูจะลงไม่ได้ตอนเนี้ย ไม่ขาสั่น
สั่นไหม
สั่นจริงไอ้มิ
<laughs>
มึงมันสูง
หลังจากที่เราเนี่ยชื่นชมความสวยงามของจุดชมวิวหาดทุ่งยางนะครับ ก็ได้เวลาที่เราสองคนเนี่ยจะต้องลงกันแล้ว เพราะอาหารเย็นเนี่ยรอเราอยู่นั่นเองครับ
อ่าตะเล็บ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 
ว้าวกับปุกกับข้าว
ด้วยความที่เราหิวมากเราก็สั่งทุกอย่างที่เราอยากกินเลยนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้นะคะ ตรงหน้าเราก็จะมี ข้าวผัดรวมทะเลรวม ยำสามกรอบทะเลทอด แล้วก็กุ้งมะขาม
กินหมดไหมเนี่ย
จุกจุก มากับเธอไงเราก็กินหมดอยู่แล้ว
ที่นี่ก็จะมีบาร์ด้วยนะ เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วเราไปเดินดูบาร์กันหน่อย
เออโอเคได้ ตอนนี้เราขอกินข้าวก่อนเพราะเราหิวมาก
และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ต้องลาทุกคนกันด้วยบรรยากาศยามค่ำคืนของ แฮปปี้บาร์ หาดทุ่งยาง ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ว่าที่เนี่ยโคตรมีเสน่ห์เลยจริงๆครับ
นายก็ไม่ให้เรากินข้าว เราจะนั่งเฝ้านายอยู่ตรงนี้เนี่ย
เอาเฮียมาเป็นปึก
เฮ้ย มึงอย่ามากัดกันตรงนี้นะ
มึงตามเพื่อนมึงมาด้วยนะ ตามเพื่อนมาด้วย
ถ้านายมากัดเราตรงนี้นะ รู้ไหมนี่มันถิ่นใครขาว ข้ามาก่อนนะเว้ย ข้าก็ต้องได้ก่อนสิวะ ข้าขออยู่ด้วยไม่ได้เหรอไอ้ดำ ข้าขออยู่ด้วยไม่ได้เหรอ ไม่ได้ ข้าจองแล้วตรงนี้ เอ็งไปหาที่อื่น ถ้าเอ็งไม่ไปนะ ข้าจะไล่เอ็งไปเดี๋ยวนี้แหละ ไอ้
ไป
ที่นี้มันเป็นของข้าคนเดียว
ไปเลยดำ
หลังจากที่เรานะครับตื่นนอนเนี่ยเราก็รีบเก็บข้าวเก็บของกันเลย เพื่อออกไปยังจุดเช็คอินสุดท้ายของเราในทริปนี้ นั่นก็คือเขาบางเบิดครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะเราออกจากหาดทุ่งยางแล้วนะคะ แล้วก็เราอยู่ที่เขาบางเบิดนะคะ ซึ่งเขาบางเบิดเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากหาดทุ่งยางมากนะคะ ก็คือขับรถมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะคะ แล้วก็ เราจะ เป็นจุดเช็คอินสุดท้ายของเราในทริปนี้ด้วยนะคะ เราจะมานมัสการหลวงพ่อ มานมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมข้างบนกันนะคะ แต่ว่าทางเข้าก็วังเวงดีนะ ตามมาค่ะ
โอ้โห ไม่ใช่วังเวงธรรมดานะ
มันมีคนขึ้นไปใช่ไหม
มี
สำหรับเขาบางเบิดนะครับ ก็เป็นภูเขาหินนะครับที่อยู่ติดกับหาดบางเบิดเลย ภายในเนี่ยจะประดิษฐานพระพุทธรูป สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของที่นี่ไว้ และที่นี่เนี่ยเราก็ยังสามารถพบสัตว์หายากได้หลากหลายชนิดเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นนกเงือกหรือค่างแว่นนั่นเองครับ หลังจากที่เราเนี่ยกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเสร็จแล้ว ในระหว่างที่เราพาทุกคนไปยังจุดชมวิวของที่นี่นั้น จู่ๆก็เกิด
น่ากลัวอย่างนี้วะ โอ้ โอ้ หน้าซีดเลยนะ
หลังจากที่เราแบบนมัสการหลวงพ่อเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วเรากำลังจะเดินขึ้นไปในจุดชมวิว เรารู้สึกว่ามันวังเวงมาก เพราะว่าเรามาสองคน เหมือนอยู่ในหนังผีอะ แบบนั้นอะ เราก็เลยไม่สามารถที่จะไปต่อได้ <laughs> พอดีว่ามันมี มันมีน้องมาทักด้วย เหมือนแบบไม่ให้เราไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยวิ่งกลับอย่างรวดเร็ว เหงื่อโซกเลยมึงพากูวิ่งแต่เช้าเลยนะอืมอืม
น่ากลัวเนาะ
อืมน่ากลัวจริง มากันสองคนแบบวังเวง อันนี้เป็นคนที่กลัวผีด้วยไง ประเด็นล่ะ ก็เลยเดี๋ยวเราออกจากที่นี่นะคะ เราคงจะไม่ได้ขึ้นแล้วแหละ แล้วเราจะไปหาอะไรกินที่หาดบางเบิดกันนะคะ เราไปหาอะไรกินที่นั่นแล้วก็ จบทริปไว้ตรงนี้ <laughs> เพราะว่าไปต่อไม่ไหวแล้วนะคะ ไปไปกันเถอะ
ก็จบแล้วนะครับสำหรับทริปหาดทุ่งยางจังหวัดชุมพร และนี่ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเที่ยวภาคใต้ของเราทั้งสองคนเลยแหละ ซึ่งคงต้องบอกนะครับว่าเราค่อนข้างแฮปปี้กับมันมากๆเลย เพราะว่าเราคิดอยู่เสมอนะครับ ว่าจังหวัดชุมพรเนี่ยคงเป็นจังหวัดที่ค่อนข้างจะเงียบๆ และเป็นแค่จังหวัดทางผ่านของใครหลายๆคน แต่เมื่อเราได้สัมผัสเนี่ย เราก็รู้เลยนะครับ ว่าที่เนี่ยมัน Amazing ขนาดไหน ยังไงเนี่ยเราก็ต้องกลับมาที่นี่อย่างแน่นอน เพราะว่าชุมพรเนี่ย เป็นได้ทั้งทะเล เป็นได้ทั้งภูเขา และชุมพร ก็เป็นได้มากกว่าแค่ทางผ่าน จนกว่าจะพบกันใหม่ครับ สวัสดี